สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการเตือนเกี่ยวกับ Master Skill สอง ที่จะมาในอนาคตเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แต่ละคนนะครับควรจะวางแผนให้ดีนั่นเองนะครับผมอ่าถ้าอยากรู้แล้วว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลายๆคนก็เล่นมาจนถึงการปลดล็อก Master Skill แล้วใช่ไหมครับผม แล้วก็หลายๆคนก็ทราบดีนะครับผมว่าอนาคตของเกม Ragnarok M Classic เนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดต Master Skill แถว สอง แถว สาม หรือจะมี สี่ ห้า ในอนาคตนะฮะอ่าวันนี้ผมก็เลยพามาดูที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมี Master Skill ถึง สอง แถวแล้วนั่นเองนะครับผมว่าเอ้ยพอมันมีแถว สอง เนี่ยมันทำงานยังไงมันใช้ job เดิมไหมหรือว่าต้องจ่ายเงินใหม่ไหมนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะครับข้อแรกก็คือเรื่องของการเก็บ job ครับอย่างตอนนี้เนี่ยตัวละคร Genetic ผมเนี่ยจะมี job อยู่ที่ หกสิบหกทับเก้าสิบ ถูกไหมฮะอ่าแต่ว่าเมื่อเราสวิตช์นะครับเป็นตัวของ Master Skill สอง นะอ่าเดี๋ยวผมจะสวิตช์ให้ดูนะครับกดตรงนี้ปุ๊บไปเนี่ยมันจะถามว่าเราต้องการจะสวิตช์ไหมเรากดปุ๊บอ่ามันจะเป็นการใช้ Master Skill สอง แล้วนะครับอ่ะเรามาดูที่ job ใหม่นะครับเห็นไหมฮะกลับไปเป็น หกสิบเอ็ดทับเก้าสิบ นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า Master Skill สอง มาเนี่ยคุณก็จะต้องเก็บ job ใหม่นั่นเองนะครับผมอ่ายกตัวอย่างเลยง่ายๆนะครับสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยคุณเล่น Rune Knight อยู่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็น Rune Knight สายพ่นไฟอ่ะอ่าแต่ Master Skill แถวแรกเนี่ยมันดันเป็น Master Skill สำหรับ Rune Knight สายคีอย่างเงี้ยแล้วคุณกะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเก็บ job ไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยว Master สายพ่นไฟมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้มี job ไว้อัพเลยเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า master สองมาเนี่ยคุณก็จะต้องเก็บ job ใหม่ครับไอ้ job ที่คุณเก็บไปตอนแรก สามสิบ job เนี่ยมันก็จะใช้อัพได้แค่กับ Master Skill แถวแรกเท่านั้นนะฮะพอแถวสองมาคุณต้องเก็บใหม่อยู่ดีนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะวางแผนเอาไว้เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่เล่นสายแรกเลยอยู่แล้วนะฮะอ่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยเปลืองเวลาเกินไปนะครับในการไปเก็บ job master ที่เราไม่ได้ใช้นั่นเองนะเพราะนั้นใครที่คิดว่าโอเค master แถวแรกเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเราไม่เล่นสายนี้แน่นอนนะครับเราก็เก็บ job ให้ถึงแค่ หกสิบ พอแล้วเราก็ควรจะไปสวิตช์อาชีพเพื่อเก็บค่า stat อื่นๆนะครับจะได้ไม่เปลืองเวลาเกินไปครับอ่ะเรื่องถัดมานะครับผมนะก็สำหรับ Master Skill นะครับพอมันมี สอง แถวแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะใช้พร้อมกันได้ทั้ง สอง แถวนะครับเราก็จะต้องเลือกนะครับสวิตช์ไปสวิตช์มาว่าเราจะเลือก master หนึ่งหรือ master สองในการเล่นนั่นเองนะครับผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ master สองเนี่ยคุณก็จะต้องเริ่มจ่ายเงินใหม่นะครับผมอ่านอกจากเก็บ job ใหม่แล้วคุณต้องจ่ายเงินใหม่นั่นเองนะครับใครที่จะอัพแบบหมดเลยทั้งแถวหนึ่งแถวสองนะครับคุณก็ต้องเตรียมเงินไว้สี่ร้อยล้านเพื่อที่จะเล่นนะครับ master ตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บอกว่าคุณควรจะวางแผนให้ดีว่าอาชีพที่คุณจะเล่นยาวๆนะครับในอนาคตหรือแบบเป็น main หลักเนี่ยควรจะมีแค่อาชีพเดียว สักสายหรือ สอง สายก็ได้นะครับ หรือ สอง อาชีพก็ได้ อา อาชีพนี้อาจจะเป็นเอาไว้ support อีกอาชีพหนึ่งเอาไว้ พี วี อี อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคุณไม่ควรจะแบบกระจายไปสลับไปเล่นอะไรเยอะเลยนะครับ เพราะไม่งั้นคุณก็จะต้องเสียแบบอ่ะแถวหนึ่งก็ สองร้อย ล้านนะครับ อาชีพหนึ่งมี สอง แถว สี่ร้อย ล้านนะครับอ่าแล้วเกมนี้มีเป็น สิบ อาชีพ คุณต้องใช้กัน สี่พัน ล้าน อนาคตมีแถว สาม มาอีก อาจจะเป็นสายที่คุณอยากเล่นอีกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็ควรจะวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะครับ คนที่เติมเยอะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วตรงนี้นะ แต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะเติมน้อยเติมกลางนะครับ ก็ต้องคิดดีๆครับ เพราะว่าค่า Up Master Skill เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยครับอ่ะและสิ่งที่ผมพูดไปนะครับ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามันจะมาเมื่อไหร่เนาะ คิดว่าหลังจากเกมเปิดไปได้ประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ย มีโอกาสสูงที่ที่ตัว Master สอง จะมานะครับ อันนี้ก็ลองเตรียมตัวกันเผื่อเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า patch ของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเร่งประมาณหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องแบบเผื่อกันไว้หน่อยนะครับผมอ่าต้องเตรียมตัวกันไว้หน่อยนะครับว่าจะเล่นอาชีพไหนยาวๆ หรือว่าลองศึกษาพวกเรื่องของ Master Skill สอง ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ผมก็เคย live stream พาไปดูรายละเอียด detail กันนะครับ เดี๋ยวไว้จะมาเจาะลึก Master แต่ละอาชีพแล้วกันนะครับผมว่าแถวสองเนี่ยมันเก่งหรือเปล่า มันเจ๋งหรือเปล่านั่นเองนะครับ ส่วนตอนนี้ใครที่คิดว่า Master Skill หนึ่ง ของอาชีพที่คุณเล่นไม่เก่งเนี่ย คุณก็เบรกไว้ก่อน ยังไม่ต้องอัพนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปลืองเงินไป เอาเงินไปทำของไปซื้อการ์ดไปทำออฟแมวเนี่ย จะทำให้ตัวละครคุณเติบโตกว่านั่นเองครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคลิปเรื่องของการแจ้งเตือนคอนเทนต์ในอนาคตเนาะ แล้วก็เป็นการวางแผนให้กับเพื่อนๆ หลายๆคนที่กะจะเล่นเกม Ragnarok M Classic ไปยาวๆด้วยนั่นเองนะ ว่าเดี๋ยวมันจะมี Master ออกมาเรื่อยๆเนี่ย คุณก็ต้องเผื่อไว้ตรงนี้ด้วยนั่นเองครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok M Classic ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ